สุดเศร้า อิงฟ้าวราหะโพสต์อำลาแม่สีดา พัวพิมล เผยสิ่งสุดท้ายที่ให้ก่อนจากไป ไว้เจอกันใหม่ภพภูมิหน้า ยังคงเป็นข่าวที่น่าเศร้าของช่วงนี้สำหรับการจากไปของแม่สีดา พัวพิมล นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ห่างหายจากวงการไป สี่สิบ กว่าปี และกลับมาแสดงในภาพยนตร์เรื่องวิมานหนาม ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก จนเป็นที่พูดถึงทั้งในประเทศและต่างประเทศ นับว่าเป็นการสูญเสียที่ทุกคนต่างโศกเศร้ามากจริงๆ โดยเฉพาะอิงฟ้าวราหะที่ร่วมแสดงกับแม่สีดาในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย โดยวันแรกเธอนั้นได้มาร่วมพิธีฌาปนกิจของแม่สีดา และถึงแม้วันสุดท้ายเธอจะไม่ได้ไปร่วมงาน แต่ก็ยังโพสต์ข้อความเป็นการอำลาแม่สีดาครั้งสุดท้ายว่า บายบายนะแม่ วันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่จะได้ส่งแม่ขึ้นสวรรค์ เมื่อวานหนูรู้มาว่าแม่แอบสั่งมะม่วงไว้กับเพื่อนเตรียมเอามาให้จริงๆ เมื่อไม่กี่วันก่อนเอง เสียดายเนอะ เสียดายจริงๆที่ทุกอย่างมันช้าไป ไม่งั้นคงได้เจอกันอีกสักครั้ง แต่ไม่เป็นไรนะ แค่นี้หนูดีใจมากๆแล้วที่เรายังนึกถึงกันเสมอ ขอบคุณทุกอย่าง มิตรภาพ ความรัก ความผูกพันที่อบอุ่น เดินทางดีๆนะคะ พี่ออฟคงรออยู่แล้ว ถึงแม้วันนี้จะติดภารกิจหนูไม่ได้ไปส่งแม่ด้วยตัวเอง แต่หนูขอภาวนาและส่งแม่ด้วยความรักความคิดถึงตรงนี้ และหนูเชื่อว่าแม่สัมผัสได้เสมอ บ๊ายบายนะจ๊ะคนสวย ไม่ร้องแล้ว จะยิ้มส่งท้ายให้แม่แบบในรูป ไว้เจอกันใหม่ในภพภูมิหน้านะคะ รักตลอดไป